เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับ Thai Basketball Academy Podcast นะครับ วันนี้เราจะมาในเรื่องของ Master of Defense ในข้อที่ 2 นะครับ เรื่องของ 7 เคล็ดลับการป้องกันนะครับ แบบล็อกดาวน์นะครับ ข้อ 1 เราคุยกันไปแล้วนะครับ เรื่องของ Footwork นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ Slide Step นะครับ หรือว่า Cross Over Step นะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อต่อมาคือการใช้มือนะครับ เขาเรียกว่า hand on hip นะครับ hand on hip นะครับ ก็เป็นความลับเคล็ดลับที่ 2 นะครับ ที่เรียกว่า active hand นะครับ คือขาเราสไลด์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมือเราต้องมาด้วย มือเราต้อง active ด้วยนะครับ ทีนี้มือเรามี 2 ข้างทำไงนะครับ ก็มือแรกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องจะยื่นมือไหนมาก็ได้นะครับ แต่ว่ามือแรกเนี่ยให้เป็นมือที่คอยเช็คนะครับ ก็คือแตะไว้ที่ตัวของคนบุกนะครับ เราจะเรียกว่า hand on hip นะครับ ก็คือตรงเช็คไปตรงสะโพกนะครับ ของคนบุกนะครับ ก็จะระวังนิดนึงนะครับ อย่าแช่นานนะครับ แช่นานเดี๋ยวโดนฟาวล์ล้ำแนวดิ่งนะครับ มีการเช็คเป็นระยะระยะอย่างเงี้ยทำได้ แตะออกแตะแล้วปล่อย แตะแล้วปล่อยอย่างเงี้ยได้นะครับ เวลาเขาสไลด์มาเราแตะนะครับ เพื่อจะดักหรือสกัดบอลล่างนะครับ เผลอๆเนี่ยเราสามารถเขี่ยบอลได้อีกด้วยนะครับ มือล่างเราเนี่ยจังหวะที่บอลเขาเลี้ยงมาเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะที่เราสามารถที่จะใช้มือล่างเนี่ยเขี่ยบอลล้วงบอล steal บอลไปได้นะครับ อันนี้คือ active hand ในมือล่างนะครับ ส่วนอีกมือนึงชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ามือแรกเนี่ยมือล่าง มือ 2 คือมืออะไรมือบนนะครับ มืออีกข้างนึงยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการสไลด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น slide step หรือว่า cross over step ก็ตามนะครับ มือล่างเช็ค มือที่ 2 คือมือบนยกนะครับ ยกทำไมนะครับ ก็ยกเพื่อเกะกะเกะกะ แล้วก็เผลอๆเนี่ยจังหวะที่เขาเลหรือเขาไดเข้ามาเนี่ย แล้วเขาชูตเนี่ยเรามือเรายกรอไว้แล้วทำให้การทิปหรือการบล็อกเนี่ยมันทำได้รวดเร็ว แล้วก็ทันทีทันใดมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราอาจจะล้วงไม่ได้ เพราะว่ามือเรามือล่างเราล้วงไม่ได้ แต่เราเช็คสไลด์เช็คเช็คเช็คมาเรื่อยนะครับ พอเขาชูตมือบนเรายังมีนะครับ พอเขาชูตแล้วอาจจะติดมือบนเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ active hand นะครับ ความลับข้อที่ 2 นะครับ มือนะครับเป็นสิ่งสำคัญทำควบคู่กันไปกับข้อ 1 นะครับ ก็คือการสไลด์นะครับ ก็อย่างที่ผมเล่านะครับ ก็คือ slide step แล้วก็ active hand นะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพูดถึงเคล็ดลับข้อที่ 3 กันนะครับ วันนี้ก็มาสั้นๆประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ